นะคะ
อะไร
แล้วก็จะเป็นตัวลูกชิ้นสองตัวนี้จะมีตัวมาแทนเป็นหมูหมักไก่หมักนะคะลูกค้า
อ๋อโมจิหยดน้ำ นี่ค่ะมีซุปคอลลาเจนกับซุปไก่ดำด้วยอะ แล้วก็หมูจะเป็น587ส่วนเนื้อจะเป็น705 บาทนะคะ ร้านชื่อ Shabu Tomo นี่อันนี้เราก็สามารถปรุงน้ำจิ้มเองได้เลย แต่เขามีสูตรบอกให้อยู่นะ ทุกคนนี่เราเหมาร้านมาแบบ feel เศรษฐีติด glam ตัวติดเลยนะ โปโรด้วยอะอยากชิมอ่ะ แต่ว่ายังไม่ขายปะเฮ้ยขายดิ11 โมงถึงบ่าย 2ก็หารก็กินกันคนละครึ่งไง กินเอา feel ระวังฝาน้ำแข็งตก นี่ทำไมสวยจังเลย ตัวเท่าถังเขาเลย เป็นซุปสุกี้ยากินะคะ อันนี้ซุปไก่ดำ แล้วก็อันนี้เป็นซุปคอลลาเจน โอ้โหน่ากินมาก ทำไมฝั่งนู้นของเยอะจัง ขอบคุณครับ นี่เป็นเนื้อนะคะ โอ้โหคอนโดมิเนียม ซุปไก่ดำกินแล้วเหมือนแบบสุขภาพดี ซุปไก่ดำกินแล้วเหมือนแบบ เกิดเป็นคนจีนอะ
เอาน้ำจิ้มสุกี้
อร่อยอร่อย เดี๋ยวจะขอชิมซุปคอลลาเจนมา ชิมซุปคอลลาเจล เหมือนเขาเขียนเป็นหูฉลามป่ะ
เขาเขียน
shark อะ
beauty คอลลาเจน
เมื่อกี้เห็นคำว่า shark ด้วย
อยู่ไหนอ่ะถามพี่เขาเออ
คอลลาเจนเหมือน ช็อตไปแล้วมันก็ดูหมู ชิมได้นะไก่ดำอร่อยเหมือนกลับไปเกิดที่จีนเลย สุกี้ยากิสุกี้ยากิ ชิมเลย ลองชิมดิ ไก่ดำอร่อย เหมือนไอ้นี่เลยต้มมะระผักกาดดอง
จีนอ่ะ จีนมาก
เดี๋ยวชิมสุกี้ยากี้ก่อน พี่ครับเอ้ยพี่สั่งข้าวผัด
น้ำดำอร่อยสุดแหละ อุ้ย
อ่า
ใช่ไหม
เขาเอาไว้แกว่งแกว่งไงใช่ปะ สุกี้ยากี้เอาไว้แกว่งไม่ได้เอาไว้ชุบชุบ แกว่งแกว่ง อุ้ยแต่ชอบไก่ดำมาก นี่น้ำจิ้มอะไรไม่รู้ใส่สุกี้พริกกระเทียมน้ำมันงาน้ำจิ้มงาขาวน้ำจิ้มหม่าล่างาคั่ว ส่วนนี้เป็นน้ำจิ้มงาใส่งาขาว โอ้ยคนน้ำจิ้ม น้ำจิ้มอร่อย ชุบไข่ก่อน ชุบไข่ก่อน
แล้วมันก็เห็นหน้าพี่ปิ่นในกล้อง
แล้วทำไมล่ะชุบไข่แล้วก็ชุบน้ำจิ้ม
ใช่ไหม
แต่เตามัน หลีไม่ได้หรอ ร้อนนะระวัง ขอบคุณค่ะ ข้าวผัดครับ อ๋อร้อน อืม อร่อย
กินจีนอ่ะ
อุ้ย หอม
ฮะ
และกลิ่นเนยแรงอยู่นะ
กดเลย เขียน อ๋อไม่ได้มีอุด้งด้วยเหรอ
หอมแต่กลิ่นเนยแรงอยู่นะ
พี่ปิ่นเขียนหรือเปล่าอุด้ง
อืมไม่ได้เขียน ข้าวผัดอร่อยนะไม่กินหรอ
อร่อยร้อนไม่ผัด
เอาเนื้อเพิ่มให้หน่อยมุก เนื้อสามครับ
กินน้ำ
ค่อยไปแคปเอา ของหวานตอนนี้เหลือเป็นพานาคอตต้าสตรอเบอรี่วาราบิโมจินะโมจิหยดน้ำแล้วก็โมจิถั่วแดงเราก็เลยสั่งมาอย่างละหนึ่ง เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดู วาราบิโมจิวาราบิโมจิที่ใส่ถั่วคินาโกะถั่วคินาโกะ เฮ้ยฝั่งคนโสดเขาสวยกันจังเลย
ใช้คำนี้เลยเหรอฝั่งคนโสด
มาแล้วค่ะของหวาน3อย่างนะคะ อันนี้เป็นพานาคอตต้าสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้เป็นโมจิถั่วแดง แล้วก็นี้เป็นวาราบิโมจินะ โมจิหยดน้ำ แล้วก็นี้มีใส่เป็นถั่วคินาโกะ เวลากินต้องกินดีนะ เพราะว่าหายใจเข้าแล้วมันจะสำลักฟึดเข้าไป อันนี้พานาคอตต้าสตรอเบอรี่ รีวิวแบบจริงใจนะบอกเลย เฮ้ย นี่เยิ้มๆเลย ก็อร่อยนี่ เนี่ย
แล้วไหวก็กินไปแล้วเหมือนกันนะ
พานาคอตต้า5เนาะ
พี่มาไม่กินสตรอเบอรี่
อ๋อพานาคอตต้าเพิ่มอีก4อะค่ะ เดี๋ยวลองดู
กูกินไปแล้ว
คิดก็ว่ามันอร่อยนะ
อร่อย
อันนี้วาราบิโมจิ เว้ย อันนี้ก็เหมือนกันหรอ
สตรอเบอรี่บุ
อืม
จะบ้า นี่เปิดเทอมแล้วเหรอเนี่ย
จะพูดดิ
ไม่อยากไปเรียนเลยอ่ะเทอมแล้วไม่อยากตาม
มี อร่อย วางได้เลยค่ะ อันนี้หวานหวานแล้วก็ข้นๆ ของเธอ
พี่มาร์คชิมไหมอันนี้
ต่อไปเป็นโมจิถั่วแดง
หรอ
เป็นโมจิหนุบ
ไม่มีรูปที่แท็กกับเธอแล้วเหรอ
อืมอันนี้อร่อย เดี๋ยวจิ้มกับอันนี้ก่อนน้ำวาราบิโมจิ
บ้าไปครับเครียด
เออเคยเห็นอยู่
ลบแท็กด้วย
อ้าวพรุ่งนี้เรียนโทนี่หว่า
แต่ถ้ามันเก็บโพสต์มันก็ลบออกเหมือนกันเนาะพี่มุกใช่ไหม ถ้าแบบถ้าเก็บโพสต์ไปอ่ะ ไอ้ที่เราเคยแท็กมันก็หายไปด้วยนี่
ทุกคน โมจิถั่วแดงจิ้มกับน้ำ
แต่ว่าถ้าเราเปิดโพสต์ใหม่มามันก็ยังแท็กเหมือนเดิมปะ
วาซาบิโมจิอร่อยมาก มาอันนี้อร่อย เอาเนื้อจิ้มอันนี้อร่อย
หากินอีกแล้วพี่บุ๊ค เอ้า แก่ยาก แก่ยาก
อุ้ย หนูลูก
อร่อยมาก
คืออะไรอ่ะอยากให้มันอยู่ในนั้นเหรอมันหนาว
เมษาไงไปไหม
ชวนกายไปหลายรอบแล้วกายบอกว่า เล่นได้ทุกเครื่องที่ไม่ใช่เครื่องเหวี่ยงเหวี่ยง
โอ้โห มีเครื่องไหนบ้างเลย
เออโหเหมือนกัน
รถบัมป์เอาจริงก็เหวี่ยงอะนะแค่รถบัมป์อะหัวโยกเลย
พานาคอตต้าสตรอเบอรี่
อยากเล่นอะไรที่มันต้องกรี๊ด
<coughs> เสียงเป็นไรวะ เสียงติดเออร์วินมา
ฮะนิสัยไม่ดีป่ะตอนเด็กอ่ะ นะ
อร่อย
พี่ก็โดนแกล้งร้องไห้
ใคร
โดนพี่แกล้งร้องไห้ พี่ก็โดนพี่แกล้งร้องไห้
เออมาร์คมันเอาตะกร้าปลาใส่จมูกพี่ด้วย
ตรงนี้
ทำไมอ่ะ
แต่ปัดโดนอะไรอะแบบจำไม่เห็นได้เลย
จำได้ ไม่รู้พี่ปิ่นไปแกล้งอะไรพี่ก่อนไม่รู้พี่เลยเอาตะกร้าปลาใส่
อ้าวอะไรพี่ไม่เคยแกล้งนะ
แบบพูดแบบ เอาสิเอาสิอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เหรอ
อ๋อติดท้าแล้ว
ทำไมนิสัยไม่ดี อุ้ยให้เหรอ
อุ้ยแลกสีกัน
เอาถ่าย
ไม่เอา
ไหม โอ้ยว่าใช้สีนี้ไม่ได้
สีส้มใช้ไม่ได้
จริงเหรอเขาเรียกปั่นชอบ
เห็นไหม
เออเขาก็คิดเหมือนกัน
สีส้มเธอใช้ได้เหมาะ
ไม่ลองใช้ข้างในก่อนไหม
ปัดใช้สีส้มแล้วแก่
ใช้ถ่าย story พี่มุกก่อนน่า
แล้วก็มีอีก
อุ้ยของบัฟเหรอ
น่ารัก
ผมจะบ้า
นั่นแหละเอาปิดให้ปอนเลือกไอ้ปัดเลือกก่อนปัดอ่ะมันมีสีชมพูอ่ะอันนี้จะ
ขอบคุณนะ
โอ้หนักเลย
แจ๊ดหน่อย อันนี้แล้วกัน
โอเคได้พี่ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้พี่ปิ่นนั่นแหละส้ม
ไม่
เฮ้ยอันนี้หนูอันนี้สีที่หนูทา
ไม่แต่อันนี้สวย
สี
เอาไม่ได้
หายไปแล้ว สีนี้ของเน็ก
ขอบคุณค่ะอันแล้วนี่ใคร
อันนี้ของใคร
อันนี้ไม่มี
เอาเหรอเอ้ยของนิก ของนิก
แล้วเอเอเอเป็นสีอะไรอ่ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
เป็นแพ้เหรอเอ๊ะ
อุ้ยชมพูไป บ้าง
Happy New Year ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะไม่มีอะไรให้เลยอ่ะ
มันเป็นชมพูแบบ
แต่อันเนี้ยน่าจะไม่น่าอันนี้ไว้
ไว้ไปคอนไง
ชมพูเด็กน้อยเหรอ
มันแจ๊ดไม่จะดู
กูหนักเลย
อุ้ยอยากลองชมพูชมพู
อ๋อจะดูนี้ อันนี้ก็ for
นี่
เดี๋ยว
YouTube
พี่พูดว่าสีแดงนั้นอ่ะเหมาะกับ
ลองก่อน แกะลองเลยได้ปะ
เอาดิเขาให้ขอบคุณค่ะ
บัตรเว้ย พี่เป็นคนหยิบมาน้องมุกถามว่าของใครอันนี้ของใครพี่บอกอันนี้ของบัตรอันนี้ของพี่ปิ่นอันนี้ของ
จริงเหรอ แล้วคือแบบแต่สีส้มนี่แบบ
อ้าวมันก็ for you two ทั้ง
ปอน
จะได้เลย
สองเลยนี่หว่า
ใช่อ่ะต้องพูดก่อนว่าสีดำอ่ะมันเป็น mix match
โอ้ แต่ข้างในมันก็น่า
เฮ้ยมันก็
อ่ะสี
รัก
ไม่ส้มนะ
ดำนิดเดียวก็เลอะแล้วอ่ะนิดเดียว ลบไม่ออก
อืม
มันก็แดง
ได้อยู่แหละ แหละ
มันไม่สู้นะมันแดง
อะไรทานสิ
เฮ้ยสวย
เฮ้ย
สวย
<laughs> สวยดูธรรมชาติมาก
ดูนะเขาทำหน้าดิมันน่าจะถือตรงไหนอ่ะ
เอ้ยพี่ปัดอันนี้สีสวยจัง
ไม่มาขอดูหน่อยจับอะ
เปิดยังไงอ่ะอ๋อ
หมุนค่ะโอ้ยอยู่ปังเงานี่
งามเงา
ได้หรือเปล่า
หมุนหน้าหมุนหน้าหมุนหน้า
โหสีนี้มันเลิศว่ะ
มันไม่สวยอะมันไม่โฟกัส
นอยเวอร์
มันควรต้องโฟกัสอะไร
อืม อืม กลิ่นเหมือนอะไรไม่รู้
มันยาวๆหน่อยอ่ะเนี่ย
อืม
แดง
ขอบ
จริงเหรอ
ไม่จะกินอีกแล้วเหรอ
แบบทาสีนี้สวย
แต่มันก็ไม่แดงนะ
หากระจกอยู่
เนาะมันก็ไม่แดงนี่
ใส่ในวิดีโอ
มันก็
แดง
ทาสีก็
ไม่แดง
เหรอ
ไม่แดง
มันก็ไม่แดงเท่าไหร่
เออไม่
นี่นะเวลาทาใช่ป่ะทานี้ไปก่อนใช่ไหมแล้วก็เรา
มันไม่ได้แดงแป๊อะ
ใช่ไหม
เอาเนี้ย ไปแมทข้างใน
อุ้ยสวยเดี๋ยวลองมา
ดีนะค่ะ
ไม่ได้แป๊บนึงกล้องหนู
อีกที
ทาลิปมันไหมพี่มา
มันแย่เกิน
ไม่เคยทานเลย
โอ้
ดูสีปากพี่ก่อน
เดี๋ยวลองอีกสีหนึ่ง
ไม่แห้งเหมือน
สวย
มันสวยอยู่แล้วค่ะ
เออลองหน่อยแม่เจ๊
เออไม่
อันนี้มันออกส้มๆปะเนี่ยสีนูด
ใช่ไหมเนี่ย
ได้แต่มั้ง
ฟิลเตอร์มันรู้ใช่ไหมไม่ได้สดเกินอ่ะ
สีนูด เน็กทาสีนูด
ปากก็ไม่ได้คล้าย
แกะไม่ออก
เดี๋ยวหนูไปใส่ข้างในให้รอดูก่อน แป๊บนึงนะ
แล้วเป้าหมายปีนี้ของบัตรคืออะไรรู้ไหมจะไม่ซื้อลิปพอลิปเต็มเลย
เอาก็ไม่ได้ซื้อไง
จะใช้อันเก่าให้หมด
ดีมาก
แล้วพี่มุกเอาอันใหม่มาให้
พี่ปิ่นเถอะบอกมากลืมเว้ย
รีวิวลิป สีเน็กนะคะสีเน็ก
สีไหน
สีเนี้ย
next bus next bus
ตลกอ่ะ
เปิดยังไงอะอ๋อ
แล้วมีคนเดียวที่ได้เป็นแบบ member นะ
เน็กบัตว่ะ
อืม
โอ้ยสีนูดมาก
อุ้ยมันติดมือ
มันไม่ได้หนุกขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นเลย
ใคร โอ้พี่มุกถ้าบัตรทาประกวยแล้วน่ะสีนั้นอ่ะ
โอ้
ไหนทำมาดิ
สว่างเลย
เสียงเป็น อุ้ย
ของเน็กอาจจะเหมือนครีมปาก
แล้วได้คนเดียวเลยนะ เชื่อไหมได้คนเดียวเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ปกติน้องว่าไม่ให้ใครนะเน็กอะ
จริงเหรอ
เป็นเน็กเป็นฮาร์ดเนี่ยอยากได้แตะของมันเลย
เน็กฮาไทยเหรอ
ลองอันนี้ข้างในค่ะข้างใน
สวยมากขอบคุณค่ะนี่เจ้าของนี่ของขวัญจากน้องมุก
พี่มุก
ลองก่อน
อยากดูสีชมพูปอน
แป๊บนึงใจ
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ขอบคุณค่ะ